พบกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับช่องยายกะตาพาไป วันนี้จะพามาชมวิธีการซ่อมบำรุงรถกระบะ Isuzu D-Max เครื่อง 3,000 เกียร์ออโต้รถปี 2012 นะครับ เป็นการซ่อมบำรุงต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วนะครับ คลิปที่แล้วเปลี่ยนดิสเบรกหน้าผ้าเบรกหน้าอาจารบีลูกปืนล้อหน้า เดี๋ยวคลิปนี้เรามาต่อด้วยการเปลี่ยนผ้าเบรกหลัง และประกอบจานดรัมเบรกหลัง เดี๋ยวไปชมกันเลยนะครับ ขั้นตอนการประกอบเบรกหลัง ซึ่งเป็นดรัมเบรกของ Isuzu D-Max ปี 2012 นะครับ เดี๋ยวเราดูจานเบรกนะครับ ถอดเอาไปเจียมาด้วยนะครับ จานเบรก เดี๋ยวให้ดูจานเบรกครับก่อนเปลี่ยนนะครับ ก็รถมีการเบรกแล้วมันสู้เท้าอ่ะ เหมือนสั่นนิดๆอ่ะ จานดิสเบรกหน้าเปลี่ยนไปแล้วนะครับ1คู่ แล้วก็จานเบรกหลังนี่ครับ เป็นดรัมเบรกก็ไปเจียจานมาเรียบร้อย เดี๋ยวเราประกอบกันเลยนะครับ เดี๋ยวจะเปลี่ยนผ้าเบรกด้วย ขั้นตอนการถอดผ้าเบรกครับ เริ่มต้น
ปลดตะปูล็อกผ้าเบรกออกครับปลดออกได้เลย แล้วก็จำ พวกสปริงพวกอะไรถ้า ไม่เคยถอดก็ถ่ายรูปไว้ก่อนก็ได้นะครับ ถ่ายรูป
เน้นนะครับ ถ่ายรูปไว้แน่นอนนะครับ ต้องถ่ายรูป แล้วก็ถ้าให้ดีจดด้วยก็ดีนะครับ ขั้นตอนแรกถอดอะไรก่อน ขั้นตอนต่อไปถอดอะไรก่อน แล้วจุดสัมผัสหน้าสัมผัสต่างๆ ถ่ายรูปให้ละเอียดนะครับ สัก 2-3 รูป เพราะว่าเวลาประกอบเนี่ย มันอาจจะ นึกออกยากนะครับ ถ้าไม่มีรูปจำเป็นนะครับจะถอดด้านขวาก่อนแล้วกันนะครับ แต่ถ้ามีคลิปนี้ดูได้ครับ ถอดด้านขวาด้านซ้าย เป็นเขาเรียกคลิปล็อก คลิปล็อกชุดผ้าเบรก นะครับถอดคลิปออกก่อน2ตัวซ้ายขวา
ตอนนี้ก็ จะหลุดง่ายแล้วนะครับเนี่ย ออกได้เลย
แล้วก็ค่อยปลดออกได้เลย ครับค่อยๆปลดผ้าเบรก ผ้าเบรกด้านบนจะเลื่อนออกจากปั๊มเบรกนะครับ ด้านบนเป็นปั๊มเบรก
สปริงเนี่ยระวังดีดหาย
สปริงระวังดีดหายระวังดีดเข้าตานะครับ ถอดสปริงตัวล่าง สปริงออกแล้วครับ คราวนี้ไม่มีอะไรรั้งเลยครับ ออกได้ง่ายเลย
ก็สปริงตัวนี้
สปริงตัวซ้ายของผ้าเบรกซ้าย ระวังตำแหน่งนะครับสำคัญตำแหน่ง ถ่ายรูปให้ดีครับ ถอดออกจากตรงไหนจำไว้นะครับ แล้วก็ใส่ให้เหมือนเดิม จะไม่ยาก อีกจุดหนึ่งสำคัญที่สุดก็คือด้านล่างนะครับ สายเบรกมือครับนี่ครับ สายเบรกมือที่มีหัวสปริงอยู่นะครับด้านล่าง
นี่ก็จะค้ำจะต้องค่อยๆค่อยๆปลด เป็นตัวสปริง
เดี๋ยวดูด้านบนก่อนนะครับ ด้านบน ช่างบอกครับค่อยๆปลด
ตอนรื้อง่ายตอนประกอบยากกว่ารื้อ
รื้อไม่ยากแต่ต้องจำนะครับ จำอะไรถอดยังไงอันนี้ผ้าเบรกอันนี้สายเบรกมือครับถอดก็ไม่ยากครับแต่ตอนใส่ยาก เรียบร้อยนะครับถอดสายเบรกมือด้วยเรียบร้อย เดี๋ยวประกอบผ้าเบรกใหม่เข้าไปให้เหมือนกับชุดที่ถอดออกมาเลยนะครับ
เป็นคลิปล็อก
คลิปล็อกสลักอุปกรณ์ชุดเบรกนะครับ อุปกรณ์พิเศษไม่มีครับ ใช้ไขควงงัดเลย กับครีมบีบ
ครับ
พอแล้วครับพินเก็บไว้ดีนะครับกระเด็นหาย เอาออกท่าไหนใส่ท่าเดิมนะครับจะได้ไม่งง
แหวน ตัวหนึ่ง
แหวนหนึ่งตัว แล้วก็พินล็อกเหมือนเดิมนะครับพินล็อกที่งัดออกมาเมื่อกี้นี้ครับ คล้ายๆพินล็อกของโซ่จักรยานเหมือนกันนะโซ่จักรยานโซ่มอเตอร์ไซค์คล้ายๆกัน หลักการทำงานคล้ายๆกัน แต่โซ่จักรยานมันจะเป็นสองสลักอันนี้สลักเดียวเรียบร้อยครับล็อกเข้าไปแล้วครับ อยู่แล้ว ฝั่งเสร็จแล้วนะอีกฝั่งหนึ่ง
ฝั่งนี้ก็จะมี พินมาให้นะ
ฝั่งนี้จะมีเดือยสลักมาให้
อันเนี้ยจะมองยากนิดนึง สลักมันเล็กมากระวังหายอย่างเดียวครับ งัดค่อยๆควงแบนงัดออก ออกแล้ว
ออกแล้วครับ
เราก็ยกอันนี้ออก แล้วใส่ของใหม่
ยกอันไปใส่ของใหม่เอาพินล็อก
แล้วก็พินกดลงไปล็อก พินตัวนิดเดียว
ตอนนี้ระวังพินหายนะครับอะไรไม่รู้มีขายหรือเปล่า แต่เรื่องเบรกนี่เข้าร้านก็ดีนะอย่าไปใส่เองเลย
เรียบร้อย
เรียบร้อยครับอยู่แล้วนะคราวนี้เดี๋ยวประกอบกันครับสายเบรกมือนี่ใช้คีมล็อกช่วยนะครับล็อกให้ตึงพอประมาณเดี๋ยวหัวสายเบรกชำรุดนะครับทำท่านี้นะครับคีมล็อกข้างหนึ่งแล้วก็คีมคล้ายๆคีมตัดก็ได้คีมตัดมันจะมีร่องให้ร่องสลิงอยู่ในร่องของคีมตัด แล้วก็ดึงต้องใช้3มือนะครับ เดี๋ยวทางคนถ่ายคลิปจะช่วยจับของคีมล็อกให้ ใช้3มือมือหนึ่งจับคีมดึงสปริงอีกมือหนึ่งใช้คีมล็อกจับหัวสายเบรกมืออีกมือหนึ่งจับชุดผ้าเบรกฝั่งนี้ครับนี่ครับแล้วก็ดึงใส่ไม่ยากนะครับแต่ต้อง เข้าใจหลักการแล้วก็ใช้จังหวะ ถ้าเกิดทำสองมือหรือว่าทำคนเดียวยากนะครับจุดนี้ ช่วยกัน3มือหรือว่า2คนนั่นแหละ4มือก็ได้3มือก็ได้ถือว่าจะใช้ได้ง่าย โอเคครับเดี๋ยวไปต่อครับเติมจาระบีตามจุดสัมผัสต่างๆจาระบีใช้จาระบีสำหรับการประกอบเบรกโดยเฉพาะนะครับเป็นหลอดเล็กๆของ TRW เนื้อจาระบีสีขาวจุดสัมผัสใส่ให้หมด จุดหัวลูกสูบเบรกจุดสัมผัสต่างๆของสปริงของอะไรอย่างเงี้ยครับ TRW เบรกนะครับนี่ครับ
แพงด้วยครับตัวนี้
แพงด้วย25 กรัม
100 กว่าบาท
100 กว่าบาท ขั้นตอนประกอบจุดสำคัญนะครับข้อควรระวังคือสายเบรกมือเนี่ยครับต้องให้เขาล่องนะสายเบรกมือตรงนี้ นะครับด้านใต้เนี่ยต้องให้เขาล่องนี้ครับ หรือปลายนิ้วนะครับ ทำให้เขาล่องมันจะล้าง และประกอบยาก นะครับเคล็ดลับอีกเคล็ดหนึ่งนะครับ จุดนี้ครับจุดที่ตะไบถูกนะครับ งามผ้าเบรกล่างนี่ครับงามผ้าเบรกล่างนี่ครับ เนี่ยครับมันจะติด ให้ตะไบออกหรือให้เจียออกได้ครับประมาณ 0.5 มิล ประมาณครึ่งมิลนะครับ ตะไบออกแล้วนิ่งแป๊บนึงเดี๋ยวโฟกัสก่อน เข้าได้ไหม เข้าได้ไหมครับ ติดนะ ชี้ช้างชี้ที่เอามือบังนะครับมุมล่างนะ มุมล่างนะครับมุมล่าง ของผ้าเบรกเนี่ยครับ มันจะติด 0.5 มิล 0.6 มิลโดยประมาณ ครึ่งมิลนั่นแหละนะครึ่งมิล เดี๋ยวตะไบออกนิดนึง
บางยี่ห้อก็ไม่ติด
บางยี่ห้อก็ไม่ติดแต่ที่ใช้นี่เป็นอะไรนะ Compact Nano ติดนะครับสำหรับรุ่น Isuzu D-Max แต่ว่ารุ่นอื่นไม่รู้นะ รุ่นอื่นไม่รู้ว่าติดไหม แก้ไขกันไปครับแต่ว่า Compact Nano คุณภาพผ้าเบรกก็ถือว่าใช้ได้นะ แต่โครงสร้างของ part เนี่ย บางที มันอาจจะไม่ 100% เหมือนของแท้ศูนย์ แต่การใช้งานถือว่าใช้ได้การใช้งานถือว่าไม่ขี้ริ้วขี้เหร่ นะครับ สบายนิดนึงถ้าเห็นเจียก็จะเร็วนะ 0.5 มิลเข้าไหม
ครับ
เรียบร้อยแล้วนะ ประมาณ 0.5 มิลนะครับ ถ้าเป็นหินเจียก็ปื๊ดเดียวแต่นี่เราใช้ตะไบไงมันก็จะนานหน่อยแต่ว่าถือใช้ได้นะครับเป็นเคล็ดลับถ้าไม่มีเคล็ดลับก็เสียเวลาหน่อยงมกันเดี๋ยวประกอบได้เลยนะครับประกอบแบบเดิมนะครับเดี๋ยวประกอบแบบเดิมเลย ถ่ายคลิปไว้หรือถ่ายรูปไว้ฝั่งซ้ายนะครับอันนี้ฝั่งซ้ายฝั่งขวาประกอบกับสายเบรกมือไปแล้ว อันนี้ฝั่งซ้าย ใส่กับเขาเรียกตัวอะไรอ่ะ ตัวปรับความตึงของผ้าเบรกอ่ะ ชุดแกนปรับความตึง ของผ้าเบรกนะครับเดี๋ยวประกอบคู่กัน เดี๋ยวจะหยุดถ่ายก่อนนะครับจะต้องไปช่วยช่างครับเดี๋ยวประกอบเสร็จเดี๋ยวเราถ่ายให้ดูนะครับตามนี้ครับ เรียบร้อยนะครับใส่ชุดสปริงเรียบร้อยแต้มจาระบีตามจุดสัมผัสต่างๆขั้นตอนการใส่ไม่ง่ายนะครับต้องใช้อย่างที่บอกครับ2คนช่วยกันซ้ายขวามือเพราะเราไม่มีอุปกรณ์พิเศษ จุดนี้ครับที่จะต้องล็อกนะครับ จุดที่กำลังป้ายจระบีนะครับ จุดต่างๆที่ถอดออกมาใส่ประกอบให้เหมือนเดิม ข้อสำคัญอีกอย่างคือตรงที่กำลังทาจระบีนี้ครับ ตรงนี้เนี่ยแหละ มันจะเข้าไม่สนิทนะครับ อาจจะต้องคลายพินตัวนี้นะครับ พินตัวนี้ซ้ายขวา ฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้ แล้วก็ฝั่งนี้สองจุดนี้นะครับ คลายพินออกให้ดุมเบรกเป็นอิสระ แล้วขยับขยับขยับให้เข้าที่ แล้วค่อยล็อกพิน2จุดนี้ใหม่นะครับ เป็นการแก้ไขปัญหาได้อย่างดี เคล็ดลับนะครับ โดยที่ช่างเบรกทั่วไปไม่ได้แนะนำนะครับ จุดนี้เราเป็นประสบการณ์ตรงนะครับทำการเปลี่ยนของ Isuzu D-Max นะครับ ปี 2012 นะครับ จุดนี้ก็เรียบร้อยดีนะครับ ใส่ผ้าเบรกแล้วก็ปรับตั้งตัวนี้นะครับ ปรับตั้งถอยออกให้สุดเลยนะครับ จุดปรับระยะความห่างของผ้าเบรกกับจานเบรกนะครับคลายออกให้เหลือศูนย์ แล้วเดี๋ยวหลังจากประกอบล้อใหม่แล้วค่อยปรับตั้งความตึงของเบรกใหม่ครับทำความสะอาดเรียบร้อยเดี๋ยวเตรียมประกอบจานเบรกกันเลยครับ จานเบรกไปเจียมาใหม่ครับจานเบรก นะครับ ประกอบจานเบรกได้เลยนะครับ ถ้าทุกอย่างประกอบอย่างถูกต้องนะครับ จานเบรกจะใส่ครบพอดีเลยนะครับ ถ้าใส่ไม่เข้าหมายความว่ามีปัญหาให้ตรวจเช็คไม่ว่าจะเป็นสายเบรกมือ หรือว่าจุดต่างๆ มันจะต้องมีจุดใดจุดหนึ่งที่ไม่พอดีขัดหลวมนะครับ ถึงจะใส่จานเบรกไม่ได้ อันนี้ตบก็ไม่ค่อยอยากจะเข้านะครับ อันนี้มีปัญหานะครับ ถอดมาก่อนดูซิครับช่าง สงสัยต้องถอดออกมาดูก่อนแล้วครับ มีปัญหาอะไรบางอย่าง ใหญ่เกินไปผ้าเบรกใหญ่เกินไปแล้ว ผ้าเบรกใหญ่เกินไป จุดนี้คลายสุดแล้วใช่ไหม จุดปรับตั้งคลายสุดแล้วใช่ไหม นะจุดปรับตั้งนะครับ เมื่อกี้ผ้าเบรกใหญ่ผ้าเบรกบวม เพราะว่าเราคลายจุดปรับตั้งไม่สุด เดี๋ยวคลายจุดปรับตั้งสุดแล้วครับ เอาเข้าแล้วครับ อย่างนี้ถือว่าโอเคครับ เรียบร้อยครับ เรียบร้อยถอดเข้าออกได้เราดูเช็คอีกทีครับ ตอนนี้คลายสุดแล้วนะครับยังฝืดกว่า น่าจะปกตินะ เพราะมันจะสีเล็กๆเนี่ยสีเล็กๆถือว่าใช้ได้ เดี๋ยวมาเข้าที่เข้าทางก็จะไม่มีการสี ล็อกน็อตจานเบรกให้เรียบร้อยนะครับ
เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการเปลี่ยนผ้าเบรกหลัง คลิปนี้หวังว่าคงเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆ ที่อยากชมขั้นตอนของการเปลี่ยนผ้าเบรกหรืออยากจะลองทดลองเปลี่ยนเองดูนะครับ รบกวนเพื่อนๆที่ชมมาถึงจุดนี้ช่วยกดติดตามกดแชร์กดไลค์กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆของช่องยายกะตาพาไป คลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปต่อไปสวัสดีครับ